สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเจอกับหลวงปู่ผางนะครับ ที่ลงในหัวข้อคราบเหงื่อคราบไคลคราบเขียวให้ดูนะครับ ว่าธรรมชาติมันเป็นยังไง อ่าแล้วก็ที่มาของพระนะครับก็มีขี้ฝุ่นติดนิดหนึ่ง อ่าพระองค์นี้ก็ได้มาจากในพื้นที่นะครับ คนครอบครองก็พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับรับมาจากมือหลวงพ่อนะครับ เป็นศิษย์หลวงพ่อนะครับ แต่ว่าบล็อกก็ไม่เหมือนบล็อกพาณิชย์นะฮะ นะครับ ที่มาที่ไปทำไมมันถึงไม่เหมือนกันเลยพระบล็อกชาวบ้านกับบล็อกพาณิชย์ นะครับ ถ้าท่านย้อนดูคลิปหลังๆ คือผมให้ความรู้ทุกคลิปนะฮะ อยู่ที่ว่าท่านจะรับเอาไม่รับเอา อ่าแต่คนทุกวันนี้คือเข้าไปดูอยากรู้เลยไปดูตำหนิดูพิมพ์ทรง ทั้งที่เครื่องมือเก๊ยุคนี้มันก็ทำได้หมดแล้วตำหนิพิมพ์ทรง สรุปท่านท่านก็ไม่ดูพระไม่เป็น แล้วก็ไม่ได้ความรู้สรุปแล้วพระเก๊ก็ผลิต ออกมาต่อวันมากมายในประเทศส่งทั่วประเทศคนก็ซื้อไปเพราะตำหนิครบเห็นไหมฮะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อ่านี่มาดูหลวงปู่ผางนะครับ อ่านี่ก็คราบเหงื่อ จะมีคราบเขียวๆ อ่าคราบที่แล้วให้ดูว่าคราบเขียวๆมันอยู่บนเหงื่อนะฮะ อ่าเดี๋ยวในวิดีโอนี้ผมก็จะแกะออกให้ดูนะฮะจะเขี่ยๆออกให้ดู ของแท้มันก็ต้องหลุดออกมาง่ายดายนะครับ แต่ของปลอมเนี่ยมันจะติดอยู่กับเนื้อเลยนะครับ ล้างก็เนื้อก็จะหลุดมาด้วยนะเพราะเขาหยอดเป็น น้ำกรดกรดเคมีไว้นะครับ อ่า แล้วเขาก็จะทำตามซอกตามอะไรให้มันมีเขียวๆมันคราบเหงื่อนะฮะ คือท่านจำไว้นะว่าของแท้น่ะ คราบเขียวมันขึ้นบนคราบเหงื่อนะฮะ แล้วก็ต้องวางไว้มันถึงจะขึ้นคราบเขียว ถ้าเขายังใส่อยู่ มันก็ยังไม่ขึ้นคราบเขียวนะครับ อ่าแต่ถ้าเขาวางทิ้งไว้คราบเหงื่อมันก็จะมีคราบเหมือนสบู่เหมือนอะไรติด ตรงนั้นมันก็จะขึ้นเป็นสนิมเขียวขึ้นมานะครับ อ่านี่ให้ท่านดูพระจริงนะไปดูที่หิ้งท่านก็ได้พระปู่พระย่าท่านนั้นคือครูทั้งนั้นเลยครับทำไมต้องไปดูพระ ที่มันไม่ได้มีที่มาที่ไปครับ แล้วท่านพระดูพระองค์นี้ท่านดูว่าแท้ไหมล่ะ อ่าถ้าท่านดูไม่แท้อะไรท่านก็ดูพระไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ แล้วท่านไปดูพระบล็อกพาณิชย์แล้วท่านว่าแท้ไหมล่ะ หรือแท้อยู่ที่คนพูด อ่าท่านเชื่อตรงไหนอะฮะ ผมเชื่อมาหมดแล้วครับ อ่าถ้าท่านดูไม่แท้ก็คือก็ดูพระไม่เป็นนั่นแหละฮะ อ่าดูขอบตัดท่านว่าเขาทำยังไงเนี่ย ดูเป็นไหมเนี่ย ดูเป็นไหมครับ เนี่ยข้างกระบอกครับ เนี่ยพศสองพันห้าร้อยสิบแปด มีข้างกระบอกอยู่เหรอมีครับจนปัจจุบันนั่นแหละครับข้างกระบอกเหรียญที่เราใช้ปัจจุบันก็ข้างกระบอกครับ เนี่ยท่านตรงนี้ท่านเคยรู้มั้งไหมฮะ ท่านก็ไม่รู้ ท่านก็ไปเชื่อฝั่งที่เขาบอกว่าข้างกระบอกคือเครื่องมือไม่ครบสมัยโบราณถึงทำข้างกระบอก แล้วท่านไม่สังเกตเลยเลยเหรียญทุกอย่างที่เราใช้อยู่มันข้างกระบอกทั้งหมด แล้วเขาทำเพื่ออะไรฮะข้างกระบอก อืมเขาก็ทำให้ขอบมันสวยไงครับ แล้ววิธีขั้นตอนทำท่านก็อ่านจากเหรียญเนี่ยฮะอ่านดูครับเหรียญ เนี่ย เนี่ยพระภาคอีสานเราอ่ะมัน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 ไม่ดังนะฮะ ยุคก่อนก็เคารพแต่พื้นที่นะฮะ แต่ที่พอมันดังมาล่ะจะหาพระที่ไหนอะครับผมเคยพูดไปแล้วในคลิปว่าพระแท้หายากหรือหาง่าย ลองไปดูท่านจะเข้าใจลึกซึ้งนะฮะ ดูนะปีถอดจอสอนี่ บล็อกพาณิชย์ก็ไม่มีแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันอาจจะมีสองบล็อกไหมอันนั้นไม่ออกความเห็นนะแต่ชาวบ้านมีมันแบบนี้ผมได้มาแบบนี้ นะครับ นี่ครับหลวงหลวงพ่อผางนะฮะปีสองพันห้าร้อยสิบแปดบล็อกเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับ แล้วด้านหลังจะเขียนต่างจากรุ่นแรกไหมท่านอันนี้ท่านก็ต้องไปคิดเองนะครับ เนี่ยเขาตัดเหรียญมาแล้วแล้วก็ปั๊มนะฮะ เดี๋ยวนี้ปั๊มสองรอบนะฮะ นี่แบบปั๊มสองรอบ พอตัดเหรียญเสร็จก็ปั๊ม อ่า ก็ปั๊มแล้วก็ปั๊มซ้ำอีกรอบ นี่ครับเขาเรียกปั๊มสองรอบท่านก็ดูขอบเหรียญฮะตอนมันเสียดสีกับผิว มันจะเป็นตรงขอบ ทั้งบนขอบระหว่างข้างๆเห็นไหมฮะทั้งทั้งหน้าทั้งหลังมันขอบข้างเหรียญเห็นไหม มันจะมีรอยถลอกลอก แต่มันจะมีเว้าเข้าไปตรงกลางเนี่ยเขาเรียกข้างข้างกระบอกนะฮะ คุณนึกออกไหม เวลาเขาทำเหรียญเนี่ย เขาจะปั๊มอ่านั่นข้างปั๊มปั๊มขาดปึ๊กมันจะตรงเลยถูกไหมฮะมันก็มันจะมีฟันเฟืองมีรอยฉีก นั่นคือเหรียญปั๊ม ปั๊มตัดนะฮะแล้วก็ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกปั๊มตัดข้างกระบอกนะฮะ เข้าใจไหมฮะท่านนึกสภาพออกไหมท่านไปดูโรงงานผลิตเหรียญเยอะๆนะฮะ ท่านจะได้เก่งขึ้นนะฮะแล้วเขาลงสีเขาลงยังไง อ่าคราบเหงื่อแท้ท่านก็จำไว้นี่แหละครับท่านจะไปค้นพระปู่พระย่าท่านที่ใส่ถลอกปอกเปิกแล้วทิ้งไว้มันก็จะเป็นแบบนี้ไม่ว่าหลวงพ่อใดในโลกในจักรวาลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าท่านไปดูตามแผงพระหรือที่ไหนก็ช่าง ที่มันไม่ชัดเจน ท่านก็จะเห็นคราบเหงื่ออีกแบบหนึ่งตรงนี้เป็นครูเราได้หมดนะฮะ เนี่ยผมก็พยายามให้ท่านดูนะฮะเนี่ยส่วนขยายคราบเหงื่อนะฮะ ดูสิครับ อันนี้คือเหรียญนะฮะนี่เหรียญหลวงปู่ผางนะครับ ถ้าท่านไปได้หลวงปู่ผางนะฮะในพื้นที่มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ท่านไปซื้อเอาหรือไปที่ไหนเอา ข้างนอกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับท่านก็ดูเนื้อความเก่าของมันความเก่าของสีที่ชุบนะครับ มันเป็นสีเคมีหรือสีชุบธรรมชาติ พระที่ชุบธรรมชาติอ่ะมันก็จะเป็นแบบท่านก็ไปดูที่บ้านท่านแล้วกันนะฮะ แล้วสีเคมีมันก็จะออกสีลุ้งมั่งมันมันมั่งนะครับเหมือนใหม่นะฮะเหมือนถ้าเราสีอ่ะคุณไปดูใน YouTube เลยเขาย้อมสีผ้าเหรียญให้ดู ออกมาจะเป็นแบบไหนก็แบบนั้นแหละครับท่านก็จำไว้สิครับว่าแบบนั้น มันเป็นแบบนั้นแต่พระจากโรงงานเป็นยังไงท่านก็ไปดูที่หิ้งพระพระญาติท่านสิครับเหรียญ ไม่ว่าปีไหนท่านก็ไปดูมันเป็นแห้งยังไง อ่ามันมันแห้งยังไง มันต่างกันยังไงคุณก็มาเทียบเยอะๆนะครับ พอคุณดูจนชินตาแล้วเข้าใจแล้ว คุณก็จะดูออกเลยไม่ว่าเซียนคนไหนมาโชว์คุณปั๊บขึ้นปั๊บคุณรู้เลยเก๊ มันดูไม่ยากเลยนะครับเหรียญเนี่ยดูไม่ยากเลยครับถ้าท่านเข้าใจธรรมชาติการผลิต ธรรมชาติการใช้ธรรมชาติทุกอย่าง นะครับการผลิตวัตถุนั้นๆนะครับ อ่าเหลือกระไหลเงินกระไหลทองผมก็จะบอกท่านนะครับในคลิปต่อไป อันนี้ก็หลวงปู่ผางก็เอามาโชว์ให้ท่านดูนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ ท่านก็ดูธรรมชาตินะครับผมขยายให้ดูทุกส่วนนะครับ อ่า มีใครขยายให้ท่านดูอย่างนี้ไหมล่ะ ท่านก็ไปดูก็มีอยู่พันเอ็กพันหกร้อยเอ็กแล้วเนื้อมันออกมาแบบนี้ไหม อ่าเขาเขาเคยสอนไหมว่า อ่าเหรียญเก่าอย่างเงี้ย <coughs> นานไปมันจะเป็นอย่างนี้ใช้แล้วมันก็จะสึกอย่างนี้ลักษณะสึกเป็นยังไงเขาเคยบอกไหมฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ